สสส สานพลัง ศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน มูลนิธิเมาไม่ขับ และภาคีเครือข่าย ทบทวนกฎหมาย เมาแล้วขับ และกระทำผิดซ้ำ พุ่งเป้าเพิ่มโทษ ลดช่องว่างเสริมศักยภาพด้วยเทคโนโลยี ยกระดับการลดอุบัติเหตุทางถนนไทย เรื่องราวจะเป็นยังไงค่ะ สดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ เรียกว่าเรื่องเมาแล้วขับนั้นยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย ที่พยายามจะหาทางแก้ไขยังไง ก็ยังคงเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วก็หนักขึ้นในทุกปีค่ะ แต่ที่แย่ไปมากกว่านั้นคือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคนที่เมาแล้วขับ กลับไม่ได้รับการเยียวยา ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ยกตัวอย่างกรณีของแม่น้องการ์ตูน ที่คดีความจะหมดอายุแล้วในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ แต่แม่บอกว่าขอไม่สู้ต่อ เพราะสุดท้ายก็แพ้อยู่ดี คนผิดสบายตัวแล้วก็ทิ้งความหายนะอยู่กับเหยื่อตลอดชีวิตด้านสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน มูลนิธิเมาไม่ขับ และภาคีเครือข่าย ได้จัดกิจกรรมครบรอบ สอง ปีกระทำผิดซ้ำเมาแล้วขับ กับการบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทย ยกระดับการลดอุบัติเหตุทางถนนจากการดื่มแล้วขับค่ะ โดยนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมรองผู้จัดการกองทุนสสส บอกว่าอุบัติเหตุทางถนนจากการดื่มแล้วขับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ โดยข้อมูลสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนของไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บจากการดื่มแล้วขับ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม ราย เฉลี่ยปีละ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ ราย มูลค่าความสูญเสีย สามจุดเจ็ด แสนล้านบาท ผลกระทบสำคัญคือเหยื่อจากผู้ดื่มแล้วขับที่จำนวนเพิ่มสูงขึ้นทุกปี แค่เฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีเหยื่อจากผู้ดื่มแล้วขับมากถึง สองร้อยเจ็ด ราย เฉลี่ยชั่วโมงละ หนึ่ง ราย ทำให้จำเป็นต้องเร่งมาตรการตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่ครอบคลุม และลงโทษผู้กระทำความผิด โดยเฉพาะความผิดซ้ำค่ะสสส จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายขับเคลื่อน ทั้งในระดับนโยบายและก็รณรงค์ในพื้นที่ ผลักดันข้อกฎหมายดื่มแล้วขับ และกระทำผิดซ้ำ วิเคราะห์หาสาเหตุ ที่สามารถเพิ่มการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มข้นได้ในอนาคต มีการถอดบทเรียนมีข้อเสนอเชิงนโยบายเป็น สาม ระยะค่ะ หนึ่ง คือระยะสั้น ภายใน หก เดือนนะคะ จะออกแบบระบบออนไลน์ตรวจสอบประวัติกระทำผิดซ้ำ สอง ระยะกลาง ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ สนับสนุนเครื่องเป่าวัดแอลกอฮอล์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พัฒนาระบบการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันบุคคลผ่านลายนิ้วมือออนไลน์ทั่วประเทศ และ สาม ระยะต่อเนื่องค่ะ มากกว่า หนึ่ง ปีนะคะ จะผลักดันเพิ่มโทษ สร้างความเกรงกลัวไม่ให้กล้ากระทำผิดซ้ำค่ะโดยในแต่ละปีนะคะ จะมีเหยื่อจากเมาแล้วขับเพิ่มขึ้น หลายรายสูญเสียอวัยวะ เสียโอกาสในการดำเนินชีวิตที่สำคัญ ต้องไปดำเนินการฟ้องร้องเรียกร้องความเป็นธรรม เพื่อเยียวยาผลกระทบที่ตนเองไม่ได้ก่อค่ะ กฎหมายเมาแล้วขับและกระทำผิดซ้ำ ในปัจจุบันบังคับใช้มาไม่ต่ำกว่า สอง ปี แต่ยังไม่สามารถสร้างความเกรงกลัวให้กับภาคประชาชน ยังมีผู้กล้ากระทำผิดซ้ำ ทำให้การเพิ่มโทษและความเข้มข้นของการบังคับใช้กฎหมายนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ที่จะช่วยให้ผู้ที่เคยกระทำผิด เมาแล้วขับไม่กล้าเสี่ยง ซึ่งในส่วนของกระบวนการในการพิจารณาคดีกระทำผิดซ้ำ ต้องมีการหารือร่วมกัน เพื่อกำหนดกระบวนการที่ชัดเจน และไม่ปล่อยให้คนที่กระทำผิดซ้ำ หลุดออกมาจากการพิจารณาคดี ให้เป็นสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม เพิ่มโทษ แล้วก็สร้างความเกรงกลัวให้ไม่กล้ากระทำผิดซ้ำอีกค่ะ แล้วขอเน้นย้ำนะคะว่าดื่มแล้วขับถูกจับคุมประพฤติ ถ้าหากคุณคิดจะดื่มขอให้ไม่ขับ เพื่อไม่ให้มีใครต้องกลายเป็นเหยื่อบนท้องถนนอีกต่อไป ข่าวสดรีแคปวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ